กราบสบายดีเพื่อนๆทุกๆคนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับข่อยแกคือเก่า Laos Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาข่อยก็จะมา Reaction เอ่อ เพลงเนาะน้ำตาหล่นบนที่นอนของสาวนุชวิลาวัลย์อาร์สยามเนาะมาในเวอร์ซันของในรายการเพชรสามร้อยอีกแล้วเนาะโอเคเนาะเฮาบ่หยังหลายเฮาไปฟังกันเลยเนาะว่าเพลงนี้สิเป็นจั่งใดซึ่งซึ่งเพลงนี้ก็เอ่อปล่อยออกมาประมาณเอ่อ ปีที่แล้วเนาะประมาณสองประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่เองโอเคบ่เฮาบ่หยังหลายเนาะเฮาไปฟังกันเลยว่ามันสิเป็นจั่งใดซึ่ง ถ้าใครที่เคยฟังแล้วก็อยากให้ฟังอีกเนาะเพราะว่า บ่หยังหลายไปฟังกันเลย ไปเลย
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง
โอ้
ออกมาส่อง
สุดยอดเลยเสียงเรา
และมองหา
เสียงดีอะไรเนาะ
และสาววิลาวันโศกา ถ้าพี่ชายบ่มา จอย จนว่าจอยบ่กินข้าว ย้อนความเหงา พาให้ปวง พอหลงเสือคำลวง จนอีนางให้สะอื้น ได้นอนให
ม่วนม่ว้น สุดยอดเลย
ใส่แต่หมอน หอยเด้นอ โอ้ยนอ โอ้ยนอ เหลือใจ เด้
โอ้ เอ๊ะเอ๊ะ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลาย เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาเจียน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมาไหลยิ่งรินไฟทเวียนเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะบ่สวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเสือคือสันผู้ดีรักปนปีมองมนทนคมเพิ่มความรักสัวข้าวให้จอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งมาถอยย่านเจงใจวุ่นมุนมี เจอคนเด่นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ รักไว้นั่งก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจนั้นแก่นไม้รักแต่อายขอรับความจริงหญิงใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นะขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสะเสือน้ำตาไหลในบ้านสู่มือแต่มองเลยที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปีเพราะหลงเจ้า ฮ่าฮ่า เจอคนเด่นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยรวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ รักไว้นะก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจนั้นแก่นไม้รับแต่อายขอรับความจริงยิงใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นะขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสะเสือน้ำตาไหลในบอนสมือแต่หมวงเลอที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ ทน มาเป็นปีเพราะหลงเจ้า
โอ้ <coughs> กะม่วนอยู่เนาะแต่ ดนตรีบ่ค่อยมีอารมณ์ปานใดวะเต้นก็ เต้นบ่มีอารมณ์เนาะโอเค จั่งใดก็ถือว่าม่วนเนาะจั่งใดก็โอเคพ้อกันใหม่คลิปหน้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เด้อเพื่อน โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ดนตรีบ่มีอารมณ์ข้อยเต้นอยู่จั่งซี้